รีวิวสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy A06 คุ้มค่าในงบประหยัด พร้อมจอใหญ่และแบตอึด Samsung Galaxy A06 เป็นสมาร์ทโฟนระดับเริ่มต้นที่น่าจับตามองสำหรับผู้ที่กำลังมองหาอุปกรณ์คู่ใจในราคาเป็นมิตร แต่ยังคงตอบโจทย์การใช้งานพื้นฐานได้ครบครัน ด้วยจุดเด่นที่เน้นไปที่หน้าจอขนาดใหญ่ แบตเตอรี่อึด และกล้องถ่ายภาพความละเอียดสูงทำให้ A06 เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับกลุ่มผู้ใช้งานทั่วไป จุดเด่นที่น่าสนใจคือ หน้าจอใหญ่เต็มตา โดยขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้วแบบ PLS LCD TFT U Cut Display ทำให้ A06 มอบประสบการณ์การรับชมที่เต็มอิ่ม ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอ ท่องโซเชียล หรือเล่นเกม Casual แม้ความละเอียดจะอยู่ที่ HD+ 720 คูณ 1600 พิกเซล ก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วไป อัตราการ refresh rate 60 Hz สำหรับรุ่น 4G และ 90 Hz สำหรับรุ่น 5G ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคา แบตเตอรี่อึด 5,000 มิลลิแอมป์อเวอร์พร้อมชาร์จเร็ว 25 วัตต์ นี่คือจุดแข็งที่สำคัญของ A06 แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์อเวอร์มั่นใจได้ว่าใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวัน และยังรองรับการชาร์จเร็ว 25 วัตต์ ที่ช่วยลดเวลาในการรอชาร์จลงได้อย่างมาก เมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน กล้องหลัก 50 MP การที่ซัมซุงใส่กล้องหลักความละเอียดสูงถึง 50 MP มาให้ในสมาร์ทโฟนราคาประหยัด ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี ช่วยให้สามารถถ่ายภาพที่มีรายละเอียดดีขึ้นในสภาพแสงที่เหมาะสม แม้กล้อง Depth 2 MP จะเป็นส่วนเสริมมากกว่า แต่ก็ช่วยให้การถ่ายภาพบุคคลมีมิติมากขึ้น กล้องหน้า 8 MP ก็เพียงพอสำหรับการเซลฟี่และวิดีโอคอล ประสิทธิภาพพื้นฐานดีสำหรับรุ่น 4G และพร้อมรองรับ 5G สำหรับรุ่น 5G รุ่น 4G MediaTek Helio G85 ชิปเซ็ต Helio G85 เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในระดับเริ่มต้น ให้ประสิทธิภาพที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป เช่นการท่องเว็บ ดูวิดีโอ เล่นโซเชียลมีเดีย และเล่นเกมที่กราฟิกไม่หนักมากนัก แรม 4 จิกหรือ 6 จิก และรอม 64 จิกหรือ 128 จิก พร้อมรองรับ Micro SD card สูงสุด1 เทราไบต์ก็เพียงพอต่อการจัดเก็บข้อมูล รุ่น 5G MediaTek Dimensity 3000 การรองรับ 5G ในรุ่นนี้เป็นจุดขายสำคัญสำหรับอนาคต มอบความเร็วในการดาวน์โหลดและอัปโหลดที่สูงขึ้น รวมถึงความหน่วงที่ต่ำลง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความพร้อมสำหรับเครือข่ายยุคใหม่ One UI บน Android 14 หรือ 15 การได้ใช้งาน One UI ของ Samsung ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเสถียร ใช้งานง่าย และมีฟีเจอร์ที่ครบครันบน Android เวอร์ชันล่าสุด คือ Android 14 สำหรับรุ่น 4G และอาจจะเป็น Android 15 สำหรับรุ่น 5G เป็นข้อดีที่ช่วยให้ประสบการณ์การใช้งานโดยรวมไหลลื่นและทันสมัย ความปลอดภัยครบครัน เซ็นเซอร์ลายนิ้วมือด้านข้างช่วยให้การปลดล็อกเครื่องสะดวกและรวดเร็ว พร้อมด้วย Knox Vault และ Auto Blocker ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับข้อมูลส่วนตัว ข้อสังเกต ความละเอียดหน้าจอ แม้จอจะใหญ่แต่ความละเอียด HD+ อาจทำให้ภาพดูไม่คมชัดเท่าที่ควรสำหรับบางคนเมื่อเทียบกับหน้าจอ Full HD+ ในราคาใกล้เคียงหากมี วัสดุและดีไซน์ ในระดับราคานี้มักจะมาพร้อมบอดี้พลาสติก ซึ่งอาจจะไม่ได้ให้ความรู้สึกพรีเมียมเท่ารุ่นที่ราคาสูงกว่า ประสิทธิภาพการเล่นเกมหนักๆ ชิปเซ็ตระดับเริ่มต้นอาจไม่เหมาะกับการเล่นเกมกราฟิกสูงๆ ได้อย่างลื่นไหลมากนัก สรุปคือ Samsung Galaxy A06 ทั้งรุ่น 4G และ 5G ดูเป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นความคุ้มค่าเป็นหลัก โดยการนำเสนอหน้าจอขนาดใหญ่ แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนาน และกล้อง 50 MP ในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักเรียนนักศึกษา ผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนเครื่องสำรอง ที่เน้นการใช้งานทั่วไปเป็นหลัก เช่นโทรเข้า โทรออก แชท ดูหนัง ฟังเพลง และท่องโซเชียลมีเดีย รวมถึงการถ่ายภาพในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนงบประหยัดที่ตอบโจทย์การใช้งานพื้นฐานได้ดี A06 น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ